สวัสดีครับ ผมบุญ Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านมาชม หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะครับ พระชัยวัฒน์ ปั๊มรุ่นแรกสมปรารถนานะครับ หลวงพ่อออกที่วัดหลวงพ่อสุนทร ออกที่วัด หนองสะเดาจังหวัดสระบุรีนะครับ 2563 หลวงพ่อสุนทรจันทเถโรนะครับ ชมภายในนะครับ โอ้ย นี่ตั้งกล้องนะครับ ขออนุญาตเปิดแป๊บเดียวครับ แกะกล่องครับเดี๋ยวครับแกะยากหน่อยครับ ขออนุญาตแกะแป๊บ ครับผม นี่ครับพระชัยวัฒน์นะครับ ปั๊มรุ่นแรกครับ หลวงพ่อ สำเร็จศักดิ์สิทธิ์สมปรารถนานะครับ ด้านหลังมี บาร์โค้ดด้วยนะครับต่อโค้ดด้วย นะครับเห็นโค้ดเห็นไหมครับโค้ด ด้านหลัง นี่โค้ดครับ ต่อโค้ดด้วยนะครับ ตรงนี้ผมเช่ามา800นะครับนี่ จากที่ นั่นนะครับที่ หลวงพ่อสำเร็จ องค์ใหญ่นะครับ ท่านนั่งเป็นประธานเนี่ย นะครับผม สมเด็จปรารถนานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คน ทำ YouTube ใหม่นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ